สวัสดีครับผมอยู่กับ Dead Estate กันอีกแล้วนะครับผมในครั้งนี้ก็คือจะเห็นว่ามีปุ่ม Continue คือผมไปเล่นก่อนหน้ามาแล้วก็เล่นแก้เบื่อแล้วนะฮะ ในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเล่นตัวของ Mumba กันนะครับผม คิดว่าตัวของ Mumba อะไรเนี่ย คือพอดีว่าผมไปเล่นรอบนอกมาแล้วทีเนี้ยได้ตัวละครใหม่นะครับก็คือฟูจินะครับผมก็แฟนของ คอนเดเรียนะฮะเผื่อใครสงสัยคอนเดเรียเป็นใครคนนี้ไงฮะ ใช่นะครับผมแฟนของคอนเดเรียนะฮะเธอน่ารักมาก ซึ่งเงื่อนไขการได้เนี่ยก็คือการที่เราจะต้องเพิ่มเลือดตัวเองให้ถึงสักประมาณ 15 หน่วยนะครับผมถึงเราจะสามารถได้ตัวเธอมานะฮะ ไม่น่าจะไม่ใช่ 15 น่าจะประมาณ 12 นะครับผมก็ประมาณหลัก 10 ประมาณนั่นแหละนะครับแล้วก็จะได้ตัวเธอมาแล้วนะฮะแต่ในวันนี้นะครับเราจะมาเล่นตัวของ Mumba กันนะครับผมสิ่งมีชีวิตต่างจักรวาลที่หลงเข้ามายังคฤหาสน์ไปเริ่มกันเลยฮะ normal mode นะอันนี้ Mumba นี่น่าจะเป็นตัวที่ผมอยากเห็นฉาก game over มากที่สุดแล้วนะครับ อยากรู้เหมือนกันว่า กะโหลกมันจะหน้าตาเป็นยังไง แต่ไอตัวนี้มันเป็นตัวที่น่าจะเล่นยากมากๆเลยมั้งเพราะว่ามันมีเลือดแค่2หน่วยฮะแล้วคือโดนอะไรนิดอะไรหน่อยก็ตายแล้วนะ แต่เห็นว่ามันเป็นแบบอะไรวะผู้พิทักษ์ ต่างจักรวาลเลยนะ เป็นแบบเหมือนตัว guardian อะไรสักอย่างนะอ๋อ วู้ เฮ้ยอันนี้ถือว่าไม่แย่ เดี๋ยวนะแล้วเราจะซื้ออะไร ไปห้องสมบัติกัน เปิดมาก็เจอ3ทางนะครับที่ไม่ใช่ห้อง dungeon ได้อยู่อะไรอะ silver อะไรเพิ่มตังค์เหรอ คลิปในวันนี้ถือว่าไปเร็วเหมือนกันนะ คือแบบแป๊บๆก็เจอห้องบอสแล้วอะ โอเค จะไปสู้กับบอสเลยหรือว่าจะอัพตัวเองให้ full ก่อน สู้กับบอสเลยแล้วกัน บอสชั้นแรกมันไม่ได้โหดอะไรอยู่แล้วฮะ แต่แค่ต้องระวังให้ดี ก่อนเหนียวเหนียว เหนียวเหนียว ไอ้พวกตัวละครอีก2ตัวผมคิดว่าน่าจะต้องไปเล่นนอกรอบนะครับผมอาจจะ เอาระหว่างเล่นไม่ได้นะครับ เพราะว่าเงื่อนไขมันยากอยู่ ตัวหนึ่งเห็นว่าต้องเล่นใหม่รอบนึงนะครับ ถึงจะได้มา ส่วนอีกตัวก็คือต้องซื้อแผนที่ให้ครบทุกด่าน ซึ่งก็ เงื่อนไขมันก็ฟังดูแบบ ปวดหัวแล้วนะ โอเค เรียบร้อย ได้ตังมา ไม่เยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวผมว่าไปซื้อของก่อนแป๊บนึงดีกว่า ไอ้รีบไปก็ดีฮะ แต่ถ้าเกิดว่าไปโดยที่ร่างกายมันไม่พร้อมนี่ก็ไม่น่าจะเหลือนะฮะ สวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันนาน อะไรอะ love bomb เหรอ handsaw เลื่อยมือนะครับ ช่วยทำ damage คูณ2แล้วก็ เหมือนทำให้เลือดเต็มหรือเปล่า แต่ผมไม่มีตังค์อะดิช่างมันเถอะ ถึงร่างกายจะไม่พร้อม แต่หัวใจเต็มร้อยเสมอ โอเค โอ้ย อะไรอะ อ๋อ ผีล่องหน ผมมองไม่เห็น อ๋อ โอ้ย ไอ้มัมบ้ามันเล่นยากตรงนี้แหละ เลือดมันน้อย ไอ้ผีลูกตุ้มผมไม่ได้กลัวหรอก ผมกลัวไอ้วิสาดไอ้ที่มันปล่อยหยดเลือดมาเนี่ย ไอ้ลูกตุ้มมันเดินช้านะ แต่ไอ้วิสาดมันยิงระยะไกลได้ แม้ใจเราจะไม่พร้อม ไม่ใช่ แม้ตัวเราจะไม่พร้อม แต่หัวใจเราเต็มร้อยเสมอ แต่ตอนนี้ผมว่าเราไม่เต็มร้อยแล้วล่ะ <laughs> มันเหลือนิดเดียว เรียบร้อย โอเค ไปซื้อของก่อน ถ้าสังเกตดีๆ เหมือนว่าตัวของคอนเดเรียเนี่ย เธอจะมีบทพูดกับแต่ละตัวละครด้วยนะครับผม อย่างชั้นที่แล้วเนี่ย เธอก็มีการทักทายว่า เฮ้ย เธอคงจะเป็นมัมบ้าใช่ไหม อะไรแบบนั้นนะครับผม ส่วนชั้นนี้ก็เนี่ยมีการเรียกชื่อมัมบ้าด้วยนะครับ ตามประวัติแล้วเนี่ยเหมือนว่าตัวมัมบ้าจะเป็นสัตว์เลี้ยงของคอนเดเรียนะครับผม แต่ว่าเป็นเหมือนแบบอะไรวะ พ่อ โอ้กระสุนอันเบิ่ม เหมือนว่าตัวของมัมบ้าจะเป็นสิ่งมีชีวิตจากต่างโลกนะครับผม แต่ว่าเหมือนจู่ๆก็ถูกดูดมาที่โลกนี้ แล้วพ่อของคอนเดเรียเนี่ยก็เก็บมันมาเป็นแบบเหมือนกึ่งสัตว์เลี้ยงกึ่งสัตว์ทดลองอะครับประมาณนั้น เอ้ย ดูสิ ตอนตายมัมบ้าหน้าตาจะเป็นไง ฮะ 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 รอยจูบใครอะโอ้โห ชัดเลย ลิปสติกสีน้ำเงิน โอ้ โอ้ยโอ้ยตกใจหมด โอ้ไข่ ไอ้บอสนี่สู้ง่าย โอเคเรียบร้อย โอเคมา อะไรวะเนี่ยเปิดมาก็เจอกุญแจเลยเหรอ โอ้โห โอ้โห ไอหัวใจไม่เท่าไหร่แต่ไอเวนี่แม่ง โอ้ย ขอละโอ้ นี่คือ step การสลับปืนนะครับผมมันจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อปืนที่เราถือหรือว่าปืนหลักของเราอ่ะมันมี cooldown ในการยิงนะฮะ ซึ่งไอ step นี้จะค่อนข้างดีนะครับแต่ข้อเสียคือมันจะทำให้ปืนสำรองเนี่ยหมดกระสุนเร็วมากนะครับอย่าเพิ่งอธิบายเลยฮะตอนนี้เล่นก่อนดีกว่า กว่าจะได้ ไม่แถมหัวใจกูหน่อยเหรอไอชั้น3นี่น่ากลัวกว่าชั้น4อีกนะคือชั้น4มันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะแต่ <laughs> ชั้น3มันมีทั้งอัศวินไร้หัวใจพ่อมดแม่มดอะไรก็ว่ากันไปนะแต่แก่โรคจิตแม่งยังมีเลย เนี่ยไอ้โครงก็ไอ้หัวกะโหลกติดตามเราเนี่ย มันไม่ได้น่ากลัวนะแต่มันจะแบบว่าตามเราเรื่อยๆอะไรแบบนั้นไอ้พวกแบบนี้แหละมันจะผลาญกระสุนง่ายมาก เยี่ยม ว้ายไม่โดนสักนัดเลยเว้ย โอเคโอ้กระตุกโอ้ถ้าตายเพราะเกมกระตุกกูจะโกรธมาก โอเคสวัสดีครับเอาตรองแล้วกัน เฮ้ยมันติดบั๊กเฮ้ยมันติดบั๊ก เมื่อกี้มันติดบั๊ก ดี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 โอเคไปห้องบอสเลยเทมปุระตัวตลก สักตัวสองตัว ตัวตลก ไอ้พวกแบบบอสที่มันไม่ใช่ตัวใหญ่ๆอย่างแบบว่า เหมือนบอสด่านที่1หรือว่าด่านที่2อ่ะผมจะสู้ยากหมด ไอ้ตัวนี้ดีหน่อยคือมันหลบการโจมตีง่ายแต่ข้อเสียคือมันเคลื่อนที่เร็วและเล็งยากมาก โอ้ย หมดแล้ว ได้แล้วโอเคสบายแล้วสบายแล้วสบายแล้ว พยายามอยู่ตรงข้ามกับที่มันอยู่ฮะ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ย น้ำตามันอันตราย สักที โอ้ แบบดูกันมีห้องปืนห้องขายปืนแต่ว่าห้องกุญแจอยู่ไกลมากอ๋อมาแล้วหนูระเบิด แรดบอมเหรอ โอ้ คือ Mumba เลือดมันก็น้อยอยู่แล้วนะฮะ อันนี้คือแบบอุตส่าห์ไปเก็บตังค์เพื่อแบบเติมเลือดให้ถึงสักประมาณ5นะถึงจะเล่นได้ โอเค โอ้โหเลือด รอ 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 รอแป๊บนึง รอแป๊บนึง โอเค ซื้อปืนหน่อยครับ เอา SMG หรือ shotgun เอา shotgun แล้วกันนะ พอดีว่าถนัด shotgun มากกว่า แมงมุม แมงมุมหลายตา ไม่ต้องห่วง ฉันมี shotgun ยังไงล่ะ นี่แหละคือข้อดีของ shotgun เราสามารถสาดกระสุนแบบนี้ได้ เจ๋ง บอสชั้นนี้จะเป็นตัวอะไรหนอ โอเค สวัสดีครับคุณเธอ ไอ้บอสตัวนี้เคยผ่านมาแล้วนะฮะ บอกตามตรงมันเป็นบอสที่แบบ เอ้ย อะไร อะไร โอ๊ย อัดกระสุน อัดกระสุนไป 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 อัดไปเรื่อยๆ เรียบร้อย ที่จริงถึงเราจะชนะคุณเธอได้ แต่คุณเธอก็ไม่ได้ตาย 100% นะครับ เหมือนแค่แบบสลบเฉยๆ แล้วก็ไล่มนต์สักนิดนึง แล้วก็ วาร์ปหายไป โอเค ถึงเวลา safe zone นะครับ ชั้นดาดฟ้า อันนี้ก็ถือว่าเป็นชั้นที่เรียกได้ว่าให้เราพักผ่อนก่อนจะไปเจอบอสตัวสุดท้ายนะครับ อันนี้จริงก็ไม่ใช่สุดท้ายหรอก คือตอนจบที่ผมเล่นทั้งหมดอ่ะ มันไม่ใช่ตอนจบที่แท้จริงนะครับผม ก็คือยังไม่จบสมบูรณ์นั่นแหละ ซื้อของอะไรครับ ซุปเปอร์ อะไรอ่ะ มีฟอนต์เป็นสายรุ้งด้วย ซื้อหน่อยแล้วกัน ได้เวลาไปสู้กับช้างแล้ว ได้เวลา boss fight ได้เวลา boss fight boss fight boss fight โอ้ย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 โอเค เค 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 ต้องอย่าประมาทเยอะ เพราะว่า damage แรงอยู่ เล่นตั้งนานถ้าเกิดตาย <laughs> ถ้าเกิด game over ตอนนี้เศร้าเลยนะ เอ้ย ประมาทอีกแล้วกู เค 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 ชาร์จ ใช้เจ้านี่ อ่ะ เก็บ เอ้ย เดี๋ยว เรียบร้อย จบแล้ว จบแล้ว มัมมัมเฮ้เฮ้ เรียบร้อยอะ skip ยังไงวะ skip เครดิต คลิปในวันนี้ถือว่าเล่นจบเร็วกว่าที่ผมคิดนะ คือยังไงเนี่ยเหรอ เพราะว่าปกติแล้วอ่ะ คือไอตอนที่ผมเล่นเจฟอ่ะ คือผมเล่นประมาณ 3 วันนะครับ ถึงจะทำคลิปเสร็จ ต่อมาก็เล่นจูนนะครับ จูนนี่ใช้เวลาสัปดาห์หนึ่งนะฮะกว่าจะจบ พอมาเล่น Mumba ที่อาวุธก็ไม่ได้โหดอะไร อีกทั้งคือมีเลือดแค่ 2 หน่วย แต่ผมกลับเล่นจบภายในเวลาแค่ไม่ถึงชั่วโมง คืออาจจะเป็นเพราะว่าโชคช่วยส่วนหนึ่งที่แบบว่าเปิดมาปุ๊บผมก็เจอกุญแจกับห้องบอสแบบอยู่ด้วยกันแล้วนะครับผม แล้วก็ผมไม่ได้โดนสำรวจอะไรเยอะ ก็คือแบบเจอห้องบอสปุ๊บก็ไปหากุญแจ หากุญแจเสร็จเข้าห้องบอสต่อสู้กับบอสแล้วก็ไปชั้นต่อไป มันก็เลยทำให้ตานี้เนี่ยผมเล่นจบเร็วกว่าที่ผมคาดไว้มากนะฮะ โอเค ยังไงก็คลิปในวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วฮะ ฝันดี ผีเต็มเตียงครับผม